สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับมาพอดีผีเจาะปากคลิป นี่ครับ อยู่หลังห้างครับพี่น้องบรรยากาศหลังห้างนะครับมื่อนี้นั่ง อยู่หลังห้างนี่นะ นะครับ อัน อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ก็มีอัน ห้าความตัวหนึ่งมานั่งน้ำอยู่ครับพี่น้อง <laughs> พระเอกฟุกสนอก นี่ละไปน้ำกันก็ไปก็ได้ มื่อนี้เฮ็ดหยังละหญิง
เกี่ยวขอดอที่
โอ้
บักมี่ทอด
ขี่บ่ขี่ดิ
ขี่บ้านเจ้าตีทอดได้
โอ้บักมีทอด
ผลิตภัณฑ์พระเอกกู
ไปแต่พันพระเอกฟุก อันขายมันไปนั่นน่ะ
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เอาทั้งกินทั้งอันเย็บใช้อันให้ลูกค้าจังไหนที่จังสั้นเอา
ไม่ใช่ไรก็ได้ตัวเบิดแล้ว
โอ้ยบ่สื่อสารต่อลูกค้าตัวเนี่ย
ซิมย่านมันบ่แซ่บ
เอ้ยจังสิก็เฮ็ดเปลี่ยน สร้างบ่นั่นน่ะเต็มถุงบ่นั่นน่ะ
ฮะ
นี่ครับบักมีทอดอันเพิ่นเหมาแล้วแม่นบ่ อันแม่ยังก็แม่ฟูเราเหมานั่นติ ขนาดแจกเขาแต่หญิง
แจกแล้วส่วนหนึ่ง
จงไว้ให้ยังมันจงไว้จะไปขายตื้มอีกต่ออีกติ
ถูกต้อง
เอ้ย ยังสิเฮ็ดนั่น ถุงนี้ก็สิซิมถุงนั่นวิ
ยานมันบ่ตัวถึงยานมันบ่แซ่บ
โอ้ยน้องมันก็แซ่บสุดถุงล่ะมันก็แซ่บทั่วน นั่นล่ะ
แม่นบ่
มันถุงใหญ่ถุงเดียวกันอยู่แหม
ได้บ่กัน
กูสิ มึงสั่งบ่เฮ็ดบักแตงโมทอดน่ะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวข่อยเบิ่งแล้วครับ
เอาฝรั่งเขายังเฮ็ดอยู่นี่บักแตงโมทอดไหม เห็นอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวมาซิมากันนะ เนี่ย เสียแม่กูซิไม่เสียไปเรื่อยแล้วพี่นี่ โอ้ยเนาะ กรอบกี่พี่น้อง ถุงละจะบาทก่อนเนี่ย
ฮะ ถุงละ 20
ถุงจะ เอา มันคือว่า50
ฮะ
คือขายอะไรราคาเสีย
มันมีหลายราคา
บ่
แต่พี่น้องมาก
เอาไม่พี่น้องก็มักราคาถูกแล้วเนาะ
อัน
อันนี้
ถุงละ10 บาทก็มี
ฮะ
ถุงละ10 บาทก็มี
ถุงแบบไปถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทอันบักมีแต่ปีกายนะ
อันนี้จะหึงนี่
ปีนี้ละ
โอ้อันนี้มันมีปีนี้อันถุงซุ้มถุงละ40 50เนี่ย อันถุงละ10 บาทนี่มันปีกายนี่ ไม่อันของเก่าตำรวจปานก็เสียมาขายจังไหนได้เนี่ย
ไม่มันบ่เบิดนั่นนี่ เรียกเอามาเกียรติ A และเกียรติ A เกียรติ C
หมดงานอะไรเฮามาเนี่ย แล้วจากนี่
สิไปหาขายของน้ำตลาดแล้วพี่น้องเป็นพ่อค้าน้ำตลาด
เฮาสิไปเฮ็ดหยังเฮาสิไปทำมาหากินนี่หยังซั่นเด้
มาเรียกไปเป็นพ่อค้าน้ำตลาดพี่น้องหาขายผสม
ไปหาขายของลงตลาดเนาะล่ะเนาะ
แม่นครับ
คันเพิ่นบ่พาเฮ็ดไร่สวนว่า
เฮ็ดไรสดกับเฮาก็ไปขายคือเก่า
เออ เฮ็ดไร่สวนก็ยามว่างจากไร่สวนเฮาก็ไปเฮ็ดขายเฮาไปหาลงตลาดเนาะ
แม่นสิพากันไปขายของน้ำตลาดพี่น้อง
เออเอาปลาส้มไอ้เนี่ยเอา สินค้าปลาแดกปลาร้าอันนั้นนี่ไปขายเนาะ
แม่น
เออ
มันต้องอยู่รอดยุคแบบนี้พี่น้อง
อยู่แบบนี้ต้องขายของ ขายของไปนำแน่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้งานเต็มเดือนเนาะ
แม่น
ก็บ่คือคณะอื่นคณะใหญ่เขาเจ้าที่เขาเจ้างานหลาย
ค่อยๆเสิร์ฟไป
คอยสะสมประสบการณ์สะสมพรรษาไปคือพระนี่ล่ะ ถ้าพี่เอามาแต่ไสนั่นล่ะ
ฮะ
ถ้าพี่อันกะของขั้วมันเอ้ยใส่มันบ่ลงทุนคักเนาะ
บ่ให้ลักได้เลยยืมมาบ่บอกกันเลย
หมูยืมมาบ่บอกกับซ้ำรักตัว
เดี๋ยวไปคืนนี้ล่ะ
เขาตักอ้อมไก่น่ะมันล้างออกไปน่ะมาตักบักมี่ใส่ถุงนั่นน่ะ
บ่แล้ว
นั่น
อย่างสั้นไร
เอ้ยหมดแดงน่ะสิจ่อคอมัน
แม่แดงอยู่ไสนา
แม่แดงคือว่าอันคือว่าเสียน คือว่าอิหยังก่อ แม่แดงบ้าน แม่แดงมาเสียน ให้ค่าลูกยาลูกไผ่อยู่พะสันว่า
<laughs> ย่า
เออ
มันมาแต่ตอนไหน
เพิ่นว่าแต่ปีว่าหั่น <laughs> ว่าไปซะละ นี่ล่ะพี่น้องแนวขายก็ได้แต่ว่าของสินค้าเอดีหมดแล้วนะครับ นั่น คือว่าบักมีพระเอกฟูกคือยังเป็นจังซี่พระเอกฟูกไปใช้ผมแต่เหิงนี่เคยแก้มดองอ่องตรงจังดากหมูขึ้นแท้
บ่รับมานำยายบิกกี้สีนานวล
โอ้ยคือว่าบิกกี้นั่นน่ะ
เออ
มันมีอันเมื่อกี้อันทอดอันของมันตลกบิกกี้สีนานวลตลกสั้นเล่า รับเขามาขายติ
อันนี้ข้านแพ็กก็ได้เอามาอันนี้บ่ข้านก็ได้เอาต่างหากนะ
อ๋อ คือสร้างเป็นถุงใหญ่มา อันถุงหนึ่งจักโลถุงใหญ่
6 โล
ถุงละ6 โล เขาก็มาแพ็คขายจังซี่เอา
แม่นแต่ว่าบักมี่เพียงนี่
บ่ ไอ้ว่าเสียวบักทุเรียนอบกรอบมาขายก็หาอย่างมันมีคนซื้อ
ต้นทุนมันสูง
มันแพงมันต้นทุนสูงคือบ้านล่ะ มึงสั่งบ้านเอาหน่วยมาขายโลดล่ะ หามีผู้อยากสูบ
อย่าสอจะเสียมา ถ้าเอามาแล้วบ่ซื้อซอยละละมั่งไว้
อ๋อ แต่ว่าอันผลไม้หลายหลายที่ไอ้วางสิแม่ ลองเอาบักตากบมาทอดขายจังสิได้ขายบ่บักกบบักตากบอบกรอบนี่แม่ล่ะ
นี่ไหนข่อยเบิ่งซะก่อน
เอาอันนี้กูสันนิษฐานไอ้คืนว่าซื้อดอก เฮ็ดบักตากบอบกรอบไปจังสิแม่ ตากบอบกรอบแม่มันคล้องกันแท้ได้ล่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนจ้า
มันล้นครับดินอยู่บ่มีผู้กินเนาะสู คันเฮาเอามาเฮ็ดจังซี่หามันเป็นสินค้าอะไรเด้ คันมันขึ้นกับหัวคนสิแปลงสิเฮ็ดไปดอกว่า
เนี่ย
แนวหมู่นี่ นี่ล่ะครับชีวิตของหมอลำหมอลำก็ได้พี่น้อง
ชีวิตของลูกฟุกกับลูกแก
ยืนถือไม้ยืนถือวันไม้ไฟช่องหน้า ลงห่านมากอะมาหาหายแนวขายจังซี่ล่ะพี่น้องแนวพระเอกกับพระเอกทุกว่ามันพระเอกเงินแสนเงินล้านคือเขาตลกกับว่ามันตลกเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นคือเพิ่นเป็นตลกเงินร้อย
แต่ลูก ขี่ยาก
ตลก เนี่ยก็
แต่ลูกขี่ทุกขี่ยาก
แม่น่ะตลกกูขี่ก้อนใหญ่ไอ้ขี่ยากกินตำกล้วยหลาย
มันเลยเปิด
พระเอกก็ขี่ยากคือกันนั่นละ พระเอกขี่ง่ายอยู่ติ
ขี่ยากดู
เอาสั่งบ่หลองสักวันนั้นค่อยขี่
ซัวเนาะ
<laughs>
เจ้านี่ซัวเนาะ
บ้านต่อไป นี่ล่ะชีวิตของพระเอกฟุกก็ได้พี่น้อง
ล่ำแล้วก็บ่ได้นอนนี่พี่น้องมันนั่งไล่สดตีตาขายของ
อันนี้เคยแน่อยู่ดอกแม่เพิ่นซื้อเพิ่นเมาแล้วแม่สู
แม่สูแน่พี่ลูกท้องแน่พ่อเอแน่เพิ่นนั่นสนับสนุนซอยย่ามนั่นหวะ
ผู้นั้น นั่นล่ะของไอ้กับแม่สู้นั่นเพิ่นเหมามาแล้วผสมบ่ได้บ่ทันเอามาอีก ส่วนมากก็สิหาเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งทางช่องนี่ล่ะ ทางเพจ Facebook แน่ เฮ็ดคอนเทนต์แน่เฮ็ด อันก็สิไลฟ์สดแน่ก็สิไปขายของแน่นี่ล่ะพี่น้องพอได้ตอก พอได้นั่นไว้
บ่ได้ต่อชีวิต
พอได้ ได้กินได้ใช้ในชีวิตไป คณิฐานตามอะไรผู้ใดสิมาให้เฮาซุมื้อปานนั้นแม่นบ่
คันผู้เพิ่นบ่มี
เฮาก็ต้องช่วยเหลือตนเองไปนำแน่ล่ะ
ถ้าผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นบ่
ช่วยเหลือตนเองแน่ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป อะไรมันสิเพื่อปากท้องอยู่รอดเนาะ ถ้าไม่ได้ออกงานเดือนหน้านะครับพี่น้องเดือนหน้างานก็บ่หลายดอกพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน บุญบั้งไฟก็ยังว่างหลายมืออยู่เด้อพี่น้องที่มันเป็นละพ่นแน่ ทั้งให้ทั้งกินเฮ็ดจังซี่นี่มีหลักฐานนี่นะกูถ่ายอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งเอาหรอกครับพี่น้อง พระเอกฟุกทั้งกินทั้งให้ครับ
เนี่ยได้ดิเรื่องฮอ
ขาดทุนที่บัดเนี่ย ผู้บัญชีได้สิขาดทุน ได้จักห่อล่ะเนี่ย
บางแสนเนี่ยนะครับ
นี่พี่น้อง เป็นตากินอยู่เด้ครับ แล้วแอ๊ดดี้ก็สิไปหา อันสาหร่ายเอามามันก็หมดแล้ว สาหร่ายอบกรอบ ก็สิหาสั่งมาขายใหม่อยู่พี่น้อง พอให้พี่น้องได้สนับสนุนซอยศิลปิน ซอยลูกๆเต้าๆไป ได้ 5 ได้ 10 ก็พอได้เติมได้อันซอยชีวิตไป
ค่ารถ
ซื้ออยู่ซื้อกิน ไว้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ในห่วงที่เฮาบ่ทันมี บ่มีงาน ช่วงเฮาหมดงานจังซี่นะครับ เอาจังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฮะ
ต้องดิ้นไปละครับ
เฮ็ดไปละ ดิ้นรนไปละ จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากเด้อ ช่องพี่น้องเอฟซีแฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินก็ดีนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็ซอยสนับสนุนสินค้าลูกเต้าน้องนุ่งนะครับ อันได้ขายมาให้ก็ได้ไปซื้อถังพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ ไปซื้อถัง ไปซื้อถังน้ำแข็งไปถ้าอันใส่ปลาส้มไปขาย นะครับ ถังก็ 2,200 พุ้นนะครับ พี่น้องนะครับ ไปซื้อถังมาใหม่ อันนี้ถังเก่ายืมหมู่มา ถังน้อย อันนี้เลยเอาไปถัง เลยไปเอาถังใหญ่กว่าเก่า ถังขนาด 130 L 130 อิหยังก่อ 30 L 103 คูณ 3 130 เมตร ถึง 30 เมตรเขาเอิ้นนี่นะครับ ถังใหญ่กว่าเก่า ใส่ปลาได้หลาย ใส่ของคาวได้หลาย อาน้ำแข็งไปนะครับ เอาจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ผู้เพิ่นอุดหนุนมา
ผู้เพิ่นอุดหนุนมา
ผู้เพิ่นอุดหนุนกะ
พิจารณาตนเอง
พิจารณาตนเอง
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครสิบัด
ฮะ
หัวข้อชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
อย่ามาบอก อย่ามาแต่ง